สิ
โอเคโอเคมาหมดละโอเคพร้อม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 
อ่ะ
คือโอเค เราต้องได้ครับเราเราเราต้องทำให้ได้ คือเราเฟลมาหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย เท่าที่เล่นมา
เราแพ้มากี่ครั้งแล้วครับ
<laughs> ถ้าถ้าที่เราเคยเล่นมานี่เราแพ้โอ้โห สี่ห้ารอบแล้วนะครับเนี่ย
ทำไมกูกูกูเดินไม่ได้
ฮะ
กูเดินไม่ได้
อ๋ออ๋อมึงติด <laughs> มึงเดินติดอย่างงี้
แต่ทั้ง
ขึ้นมาแล้วทุกคน รอไว้เอาแสงไฟฟ้ารอไว้ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งไปไหนกันกูยิงไม่โดน อ่า เฮ้ย โอเค เอ้ยเอ้ยเชี่ยแล้วโอ้โหแอบดักอยู่นี่เอง ใส่กระสุนก่อน
เฮ้ยกูตก
โอเค เอาละเข้ามาเข้ามาเข้ามากัน
โอ้ยเสียงผมเริ่มหายแล้ว
โอ้โหวางกระแสไฟฟ้าด้วยโอ้โหสุดยอด
เฮ้ยเจ๋ง นี่แหละทำงานเป็นทีมด่านนี้เราต้องรอด
<laughs> ใช่ใช่ เอ้ยไอ้ต้องมีคนไปดูข้างหลังด้วยข้างหลังมันก็มา
เฮ้ยข้างหลังพูดอีกแล้ว
โอเคต้องเคลียร์ทุกทางอะทั้งหน้าทั้งหลัง
นี่หมอจริงไหมหมอจริงไหม ไม่เคยเห็นหมออะไรขนาดนี้มาก่อน
มันต้องทำ ครั้งนี้กูต้องทำให้ได้กูแพ้มาหลายรอบแล้ว
ตั้งแต่เล่นมาชนะกี่รอบดีกว่า
เล่นมาเป็นสิบชนะแค่ด่านสองด่านที่เหลือกูแพ้หมด
นี่แหละด่านนี้แหละแค่สิบรอบไหมสู้เว้ย
ด่านเนี่ยเราเราต้องทำงานกันเป็นทีม เดี๋ยวกูดูตรงนี้เอง
บางละจันบางละจัน
โอเคจุดเกิดมันอยู่ตรงนี้
บางละจันนี่อะไรเออมันต้องหนักคนละด้านใช่ถูกละ
เออใช่ ต้องแบ่งกัน อ่า
เอ้า
เอามึงปาไปไหน <laughs> ไปมาแล้วมาแล้ว
มันมาทางด้านนี้กูปาไปไหนวะเนี่ย
<laughs> มาเฮ้ยเชี่ยมาแรง ยิงแม่งหมดยิงแม่งหมด เฮ้ยกระสุนเหลือหกกระสุนเหลือหกนัดใส่กระสุนก่อนแป๊บ
ของกู
ไอ้เหี้ยแม่งมากันหมดเลย ใส่กระสุนก่อนอ่าได้ละ ป๊อปป๊อป
แมงมาแล้วไอ้สัตว์แมงมา
มาแรงมาแรงมาแรง
ไอ้ไอ้อะไรไอ้ ปล่อยหัว
ไอ้มวยหัวแข็ง
ทักมันหน่อยดิทักมันหน่อยดิ
เฮ้ยเดี๋ยว รอบที่สี่อะ สี่สิบตัว
อืม
รอบที่สี่สี่สิบตัวโอเค มาดักแม่
มีความหวังแล้ว
เนี่ยยังมันยังง่ายกว่าไอ้ด่านที่เราเคยเล่นไปเมื่อสักครู่นี้ ไอ้นั้นแม่งมากันเป็นร้อยอ่ะโอ้โหแล้วใครจะไป
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับไอ้ด่านที่เล่นเมื่อสักครู่แม่ง
ไหว สุดๆเลยครับ แบบเขาถึงว่าเขาเรียกว่าด่านแบบยากที่สุดเลยล่ะ โอ้โอ้ ตก โอ้โอ้โอ้ เกือบตาย เฮ้ยกระสุนว้ายว้าย
ไอ้บอล
เดี๋ยวกระสุนผมหมดครับผม
โอ้ยเอ้ย
ใส่กระสุนก่อน ไอ้เหี้ยยังตามกูมาอีก
โอ้โหมันเยอะครับจะถึงหรือเปล่าครับ วิ่งวิ่งวนนะวิ่งวนนะค่อยๆเนียนๆนะ
โอเคโอเคอ่า อ้าอ้าอืม กูกำลังจะวิ่งขึ้นเลย แปดตัวสุดท้าย เอาไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โห นี่เอง
อะไรวะเนี่ยระเบิด
เก็บ
เอา
เฮ้ยไอ้สัตว์เอาไอ้เหี้ยกูปากูปาไปเลยเอาไอ้เหี้ย บึ้ม
โอ้ย
เก็บระเบิดซะ ไปแล้วครับรอบต่อไปแล้วเหลือสี่สิบตัว
โอ้ชีวิตเหลือสามเท่ากันหมดเลยเว้ย
โอ้พระเจ้า
ดัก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 
โอเค เดี๋ยวดักนี่เองโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว ไอตัวนี้แม่งขึ้นที่ไวมากเลย
ไอตัวไอ้หลังแดงๆ
เออน่ะ ไอตัวอื่นนะธรรมดานี่แม่งโอ้โหแม่งขึ้นที่เดี๋ยวใช่ไหม เอาคนอื่นนะหายไปหมด
อยู่อีกด้านหนึ่งไง
ดีดี ต้องทำงานกันเป็นทีมต้องดักไว้ไอ้กระสุนใกล้หมดแล้วช่วยด้วย
ข้างบนไงวิ่งแววดิ
โอเค ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน เรื่อยๆ โอ้
เยอะว่ะเยอะ
เออ เหลือสิบห้าตัว ตัวนี้ยังไม่หมดอืม เก็บเรียบ
ฝั่งนู้นมั่ง
ไอ้ตรงนี้เหลือตัว
มาแล้ว
เออ ตกไปซะ
เฮ้ยข้างหลังเหรอ
ยิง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 มันยิงมัน
ไปเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออโอ้โหตายกลางอากาศโอ้โหลงมาอย่างที่ อะไรวะสี่ตัวฆ่าเราได้ ไม่มีทางอะ
ตัวเดียวแม่งก็ฆ่าได้แล้วแหละ
<laughs> ไม่ยอมมาหลอยหลังอ่ะรอบต่อไปกี่ตัวครับ เอ้ยสามสิบสองตัว แลมเป็ด
ค่อนข้างง่ายอยู่
ฮ่า
ใครเล่นแบบฉลาดฉลาดก็จะรอด
เอาไอ้เชี่ยมันทำอะไรน่ะ เอา ไอ้เชี่ยมันทำอะไรวะ
โอ้ยไอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
มันคิดว่ามันเนียนใช่ไหมเนี่ย
หลบหลบสายตาบอดไม่ได้หรอก
โอ้ยแม่
มันมาสองด้านนะไม่มีใครดูด้านนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหด่านนี้ก็จะตายไม่ไหวแล้ว โอเคไหวไหวไหวโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแม่งเยอะเกิน โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วไหวแล้วไหวแล้วเก็บส่งกัน
ปาระเบิดดิ ปาทำเหี้ยวะเนี่ย เฮ้ยอีกด้านหนึ่งมา
เหลือหนึ่งเองเย่
ตาย
เอาละต่อไปเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยนั่นเลือดชีวิตเหลือศูนย์โอ้ย
สี่สิบ โอ้เพื่อน โอ้อย่าเพิ่งตายกันนะเพื่อน
อย่าไปเรียกมันว่าเพื่อน
อ้าวแม่งไปแล้วนะมันหมดชีวิตละ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้แซดมึงจะรีบตายแล้วทำไม แล้ว
อย่างไรขอผ่านให้ท่านผู้ชมได้ดูสัก
ขอ
ตาหนึ่งเถอะ
กูขอโชว์ความเทพให้ดูให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยก็ยังดีวะ ขอด่านนี่แหละเฮ้ยรอบที่เจ็ดแล้วนี่หว่าใกล้ถึงความจริงละ เอ้ยกูหลบในนี้มึงก็ยังตามกูมา โอ้แย่แล้วกระสุนจะหมดช่วยด้วยช่วยด้วย
มาแล้วเบิด
นี่โอ้ย
โว้ยเอ้ย
แม่ง
ความ
ร้อยนัดร้อยนัด
ความฝันกูเริ่มจะล้มเหลวเลย
<laughs> มันจะถึงรอบที่เท่าไหร่วะแล้วโอ้โห ตายไปยัง สี่สิบแปด สี่แปดตัวต้องต้านเอาไว้ต้องต้านเอาไว้ให้ได้
โยนแม่เหล็กมั้งนี่มึงโยนของอ่ะกดเลขสี่อ่ะมีอะไรโยนแม่งเลย
ของกูไม่มีแม่เหล็กของกูมีกระสุนสำรองเฉยๆไม่มีแม่เหล็ก
มีกระสุนก็ดีแล้วไม่เอาหน่วยกล่องพยาบาลมา
มันต้องเลือกอีกสายหนึ่งอ่ะเสียดาย ขอระเบิดไปละ
โอ้ยกระสุนหมด
กระสุนกูก็หมดเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ยกระสุนหมดแล้ว เฮ้ย โอ้ยมันตุยหลังกู ยิงแม่งอย่างงี้แหละเออ โอ้ยเฮ้ยเชี่ยตาย
จะจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกนิดนึง
เฮ้ยเหลือห้าตัวโอ้รับอีกเก้าแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะชีวิตกูไม่เหลือแล้วอ้าวทำ
ชีวิตสุดท้าย
โอ้โห รอบตัดสิน
เลือดกูเหลือสิบแม่พ่อเหรอ ไหนดิ
<laughs> รอบสุดท้ายสามสองตัวสามสองตัวเฮ้ย วะเป็นไงเป็นกัน เออ อืม
จาม
มาแล้วมาแล้วแล้วเราก็จะได้ช่วยกันยิงเอาเหี้ยเอาหาย เอารีบมาเป็นกำลังเสริมด่วนเลยตอนนี้กระสุนหมดแล้ว ไอ้ห่าเสือกมาหมดเลยพร้อมหัว โอ้ย อ้าวเย็นตายแล้วเออกูก็ตายด้วยเลย เออ
เอาความฝันกู
ไม่โอ้โหอะไรวะ เนี่ยพวกมึงคือความหวังสุดท้าย เอา
ใครไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอ
เอาไอ้เชี่ยอามึงเอามึงตายแล้วเหรอ
อืม
เชี่ยเฮ้ยความหวังสุดท้ายมันคือความหวังสุดท้ายของกูอ้า ไม่ โถ่ไอ้เหี้ยเหลือแปดตัว
ความความเท่ความเท่ของกู
โอ้หมดกันโอ้โหตายแล้ว mission fail กี่รอบแล้ววะ โอ้ย นะครับงั้นเราก็ต้องขอจบการสื่อรายการเพียงเท่านี้นะครับไม่ไหวแล้วครับ กูปวดหัวกับมันมากจริงๆเลยนะครับ คงต้องแค่นี้แล้วนะคุณอามครับ
ครับ
เออ นะครับ